สั่งสเต็กอีก
จ้ะ แต่ว่าเรามีเนื้ออยู่นะให้พ่อย่างใช่ไหมแต่สั่งมาเถอะ ร้านเดิมอ่ะเจริญอ่ะ
ใช่
ได้จ้ะ
พ่อเอาไหม
ไม่เอาจะเดี๋ยวพ่อช่วยแม่ แม่ว่าแม่กินกล้วยบวชชีถ้าแม่กินได้กี่ลูก
สองค่ะ
สองแล้วเราทำแค่สามก็พอเนาะเพราะพ่อกินได้แค่ลูกเดียว
โอ้แพงอ่ะ เปลี่ยนร้านแล้วกันลูก
แนบเนื้อไงอร่อยไหม
มันแพง พ่อพาไปกินไหม พ่อพาไปกินไหม
ได้ได้เดี๋ยวไปกินกันได้ไร
โอเค
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับคุณผู้ชม
กล้วยบวชพระเหรอคะ
กล้วยบดพระ กล้วยบดพระงงไหมครับคือกล้วยบดชีมันเป็นสีขาวไงกล้วยบดพระมันเป็นสีเหลือง เดี๋ยวมันมีเคล็ดลับเดี๋ยวจะทำให้ดูว่าแล้วทำไมมันถึงเป็นกล้วยบดพระ
เดี๋ยวขอรอครบ200ก่อนนะคะครั้งที่แล้วตามไม่ทันเยอะเลย
อ๋อตามไม่ทันเยอะงั้นรอแป๊บนึงนะคุณผู้ชมพอดีเพิ่งเข้ามาเพื่อนๆจะตามไม่ทันตอนนี้เดี๋ยวมีน้ำอยู่ น้ำไม่มีอะไรอันนี้ตั้งน้ำเลยคุณผู้ชมตั้งน้ำได้เลย เดี๋ยวเอามาต้ม น้ำมาต้มเดี๋ยวกว่ามันจะเดือด ตั้งน้ำไว้ก่อนรอเดือด โอเคนะ
ตอนนี้กล้วยแพงมากค่ะ
ใช่ เมื่อเช้าไปซื้อกล้วยตกใจแม่บอกว่าหวีละ40หวีละ35ผมเอ๊ะปกติผมเคยซื้อกล้วยหวีละ20แต่ก็ไปบอกแม่เขาว่า ลดหน่อยได้ไหมลดหน่อยไปตอนร้านยังไม่เปิด บอกว่าซื้อเขา3หวี เขาขายหวีละ35บ้าง40บ้างถ้าเป็นหวีใหญ่ ซื้อเข้าไป3หวี ขอเขา100แม่บอกเอาไปเลยไปเลย ร้านลูกสาวมันตื่นสายยังไม่มาเปิด
เขาจะได้ยินเหรอคะ
ไม่รู้ว่าลูกสาวเขาดูอยู่หรือเปล่า แม่ร้อนเหรอพ่อเปิดแอร์นะ ไม่งั้นแม่เบา
กลัวไม่ได้ยินเสียงลูกลูกอยู่บนข้างบน
อ๋อแม่เบาเสียงทีวีให้พ่อนิดนึงเท่านั้น ใช่
ทำไมถึงเรียกว่ากล้วยบวชพระ
แม่ บอกกล้วยบวชชีเป็นสีขาวไงคุณผู้ชมกล้วยบวชพระเป็นสีเหลือง อ่ะเพื่อนๆมาพร้อมกันแล้วอันนี้ผมยังไม่ได้เริ่มทำอะไรเลยนะวันนี้ คือเรื่องของเรื่องอ่ะ ไอ้วันนี้มันเกิดมาจากความผิดพลาดคุณผู้ชมวันนี้ผมไปกิจกรรมกับททท.มาคุณผู้ชม